อยากเห็นพวกเทพพวกกายทิพย์กันไหมล่ะ มีนะ พวกนักปฏิบัติชอบ อยากเห็นพวกกายทิพย์ อยากเห็นพวกเทพ อยากเห็นพวกเทวดา อยากเกี่ยวข้องกับเทวดา อยากสอนเทวดา ไม่ยากดอก เห็นกายของเราที่มันหยาบๆให้มันชัดซะก่อน เรื่องกายทิพย์มันเป็นเรื่องทีหลัง กายของเราหยาบๆ ตาบอดคลำก็ยังคลำได้ ใจของเราก็ยังไม่เห็น ยังจะอวดเก่ง อยากไปเห็นกายทิพย์ อยากไปเห็นเรื่องเทวดา มันเป็นเรื่องที่น่าขบขัน ผมของเรามีกี่เส้น มันหยาบยังกับตาบอด เอามือคลำก็ได้ เราก็ยังไม่รู้ว่า ผมมีกี่เส้น ขนมันก็เป็นตัวเป็นตน จนกระทั่งเรียกกันว่าขน เอาใจดู ขนก็ไม่เห็นด้วยซ้ำ เล็บก็เหมือนกัน ฟันก็เหมือนกัน หนังก็เหมือนกัน เห็นอย่างที่ชาวโลกเขาเห็น นกหนูปลูปลิง มันก็เห็น เห็นผม เห็นขน เห็นฟัน เห็นเล็บ เห็นหนัง เห็นแล้วเกิดความยินดี เกิดความยินร้าย หมูหมามันก็เห็น เห็นอย่างนี้ไม่เรียกว่าเห็น เห็นตามสมมุติ เห็นตามภาษาของโลก ไม่เห็นอย่างภาษาของธรรมะ เห็นอย่างภาษาของธรรมะ เห็นแล้วจะไม่เกิดความยินดีในสิ่งที่เห็นนั้น จะไม่เกิดความยินร้ายในสิ่งที่เห็นนั้น ผมจะแต่งสีสันวรรณะสวดทรงยังไงก็ช่าง ก็เอาของสกปรกมาแต่ง น้ำอบน้ำหอม น้ำย้อมไปทา ก็ไปย้อม ไปทาของสกปรกนั้น น้ำอบมันจะหอมสักขนาดไหน ประเดี๋ยวประดาวกลิ่นมันก็เปลี่ยนแปลงไป ผมมันก็ยังเป็นผมเหมือนเดิม ย้อมมันเป็นสีดำ ไปย้อมมันเป็นสีอะไรก็ช่าง มันก็ย้อมของปฏิกูล เอาของปฏิกูลมาย้อม มันไม่ได้หอม และมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ย้อมนั่น ดูกายของเราให้มันชัด เห็นชัดตามความเป็นจริงในกายทุกส่วน ในกายทุกส่วนไม่จำเป็นจะต้องเห็นชัดไปทุกส่วน เห็นส่วนใดส่วนหนึ่ง ให้เห็นชัดลงไป แล้วมันอาจจะชัดทุกส่วน เพราะส่วนไหนก็เป็นกายเหมือนกัน ส่วนไหนก็เป็นของเกิดมา แก่มา ตายเหมือนกัน ส่วนไหนก็เป็นของเกิดของตาย จึงว่าเห็นชัดลงไปแล้วส่วนใดส่วนหนึ่ง ชัดหมด ในกายของเรานี้ ชัดหมดกายทั่วโลกธาตุ เพราะกายที่ไหน กายที่ไหนมันก็เหมือนกับกายอันนี้ คือเกิดมาตาย การที่เกิด มันก็อาศัยดิน อาศัยน้ำ อาศัยลม อาศัยไฟ อาศัยโลก อาศัยของที่มีอยู่ในโลก ท่านจึงว่า สังขารการรวมตัว รวมดิน รวมน้ำ รวมลม รวมไฟ รวมกันเข้า รูปร่างเป็นอย่างนั้น รูปร่างเป็นอย่างไร นั่นน่ะกรรมมันแต่ง กรรมมันปั้น กรรมปั้นกรรมแต่ง แต่งรูปร่างมาเป็นคน ก็โลกเขาก็สมมติว่าเป็นคน แต่งรูปร่างมีขนมากๆ มีขาสี่ขา มีหางเขาก็เรียกว่าเป็นหมู เป็นหมาไป เป็นพวกสมมุติ แต่ความจริงก็คือสังขารกองดิน กองน้ำ กองลมกองไฟ มากองรวมกัน จะสมมุติว่าเป็นอะไรก็ช่าง มันไม่เป็นอย่างสมมุติ ของเกิดมาตาย จะสมมุติว่าเป็นยังไง เขาก็ตาย ของเกิดมาแก่มาเจ็บ จะสมมุติว่าเป็นอะไร เขาก็แก่ เขาก็เจ็บ จึงว่าร่างกายนี้ไม่เป็นอะไรสักอย่าง จะสมมุติหรือไม่สมมุติ จะสมมุติว่าเป็นอะไร หรือจะสมมุติว่าไม่เป็นอะไร เขาก็เป็นของเกิดมาตาย สังขารทั้งหลายมันไม่เที่ยง สังขารในเราไม่เที่ยง สังขารทั่วโลกธาตุก็เหมือนกัน เพราะมันเหมือนกัน อาศัยกองดิน กองน้ำ กองลมกองไฟกันขึ้น เหมือนกัน จะมีใจคลองหรือไม่มีใจคลอง เหมือนกันหมด สังขารทั้งหลายมีใจคลอง ไม่มีใจคลอง สังขารทั้งหลาย รูปร่างหน้าตาอย่างไร จะเป็นสังขาร จะเป็นสังขารส่วนหยาบ หมายถึงกองดิน กองน้ำ กองลมกองไฟ จะเป็นสังขารส่วนละเอียด คือความเกิดขึ้นของความคิด เกิดขึ้นของความคิดจะคิดเรื่องอะไรก็ช่าง อันนั้นก็เรียกว่าสังขาร สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด จะเป็นรูปธรรม จะเป็นนามธรรม เรียกว่าสังขารทั้งนั้น สังขารในเรา สังขารทั่วโลกธาตุ สังขารทั้งหลายเกิดแล้วดับไป เป็นอนัตตา สังขารทั้งหลายเกิดขึ้นมาแล้วดับไป มันไม่เที่ยง สังขารทั้งหลายแล้วดับไป มันเป็นทุกข์ คำว่าไม่เที่ยง คำว่าเป็นทุกข์ คำว่าไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ดับไป อันนั้นเป็นคำพูด พูดมาจากไหน พูดมาจากความจริง เกิดขึ้น เกิดขึ้นมาจริงๆ ไม่เที่ยงก็ไม่เที่ยงจริงๆ แก่ก็แก่จริงๆ เจ็บก็เจ็บจริงๆ ตายก็ตายจริงๆ แต่ความจริงความแก่ ความจริงความเจ็บ ความจริงความตาย มันเป็นธรรมชาติ ต้นไม้มันเกิดนาน มันก็แก่ มันเป็นธรรมชาติอย่างนั้น ต้นไม้มันเกิดมามันตาย มันก็เป็นธรรมชาติ เราสมมุติธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้นนั้น ว่าเป็นต้นไม้ ว่าเป็นคนเป็นสัตว์ สมมุติธรรมชาติของต้นไม้ที่เกิดขึ้นแล้ว เปลี่ยนแปลงไปตามธรรมชาติ เรียกว่าการแก่ สมมุติความไม่เป็นปกติ ว่าความเจ็บความไข้ ความอาพาธ สมมุติความสลายตัว ความตายว่าเป็นความตาย ความจริง ความแก่ความเจ็บความตาย มันเป็นธรรมชาติของสิ่งที่เกิดขึ้นเท่านั้นเอง แก่ก็เป็นคำสมมุติกัน เจ็บก็เป็นคำสมมุติกัน ตายก็เป็นคำสมมุติกัน แม้ความเกิดที่เป็นคำสมมุติกัน สิ่งที่เกิดจริงๆ เขาไม่ได้รู้สึก ไม่ได้รู้เห็นอะไร ต้นไม้มันเกิด มันก็ไม่รู้ว่ามันเกิด ฟันของเราเกิด ฟันรู้ว่าฟันเกิดไหม เกิดมาทีแรก ไม่มีฟัน แล้วฟันเกิดทีหลัง ฟันรู้ว่าฟันเกิดไหม ขนผมเราจะถอน เราจะโกน แล้วสิ่งที่มันยาวมันอะ มันรู้ว่ามันยาวไหม เล็บก็เหมือนกัน เดี๋ยวเราตัด เดี๋ยวเราขูด ที่มันยาวมันหนาออกมา มันรู้ว่ามันยาวไหม หนังก็เหมือนกัน มันยืด มันยืด มันรู้ว่ามันโตขึ้นไหม มันเหี่ยว มันเหี่ยว มันรู้ไหมว่ามันเหี่ยว ถามมันดู ถามมันมันจะบอกว่า ถ้าแล้วใครจะเป็นคนตอบ หนังมันตอบไม่ได้ เรานี่แหละเป็นผู้ตอบ เราคือใคร คือใจของเราจะตอบ ใจของเราเป็นผู้ถาม ใจของเราเป็นผู้ตอบ ใจของเราศึกษาชัดแล้ว จึงตอบมาตามที่เห็นชัดนั้น ในเรื่องในลักษณะนี้เรียกว่า เป็นการศึกษา ภาวนาคือทำให้เกิด การที่จะเกิดความรู้ความแจ้ง ความชัดขึ้นมา จะต้องอาศัยการศึกษาทั้งนั้น ภาวนานี้ไม่ใช่ทำเหมือนกับหัวต่อ ในเมื่อทำบนหัวต่อ หัวต่อมันจะรู้เรื่องอะไร มันไม่รู้ จนกระทั่งมันเป็นหัวต่อ ภาวนาอยากจะให้ใจรวม ภาวนาอยากจะให้ใจสงบ ถ้าหากว่ายังอยากให้รวม อยากให้สงบอยู่ ความอยากยังมีอยู่ในใจตราบใด ความอยากอันนี้ล่ะ มันจะทำให้ความสงบไม่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้น ละความอยากทุกสิ่งทุกอย่างที่มันมีอยู่ในใจ ละได้แล้ว ความสงบมันเกิดขึ้น ในขณะที่ละความอยากนั้นได้